เอาคำเดียวให้เบิ่งเลย สิได้บ่ ดูกหมู น้ำซุป แซ่บมากผมเลยอยู่ หอม ถ้าแห้งนี่แนะนำเลยบะหมี่ครับผม สวัสดีครับผมครับกินก๋วยเตี๋ยวเรือ อำเภอศรีธาตุครับ อำเภอศรีธาตุอุดรธานีบรรยากาศร้านมันดีมากเลย ครับ นายหมี ยังครับเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับ
น้ำส้มค่ะ
น้ำส้มครับ
ค่ะ พริกน้ำตาล ชูรสค่ะ
อันนี้น้ำยังครับ
น้ำมันเจียวค่ะ
น้ำมันเจียวนะครับ
จ้ะ
อันนี้นะครับ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา ซุปถ้วยแบบนี้ป่ะครับ
จ้ะทุกถ้วยคือเขาปรุงแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ตัว40แล้วก็แข็ง30 30ก็เป็นน้ำตกนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้
ก็เป็นน้ำตก
หมูนี่หมักอยู่ป่ะครับ
มาค่ะ
หมูหมักนะครับ เลือดมันให้เยอะมากเลย สูตรมาได้ใช่ครับ
ไอ้
อยุธยา
จ้ะ
เปิดโดนแล้วป่ะครับ
ก็จะเข้าขวบปีอะค่ะ
อ๋อ น่ากินมากครับผม ต้องแบบนี้ครับผมของแท้
อืม
ลวกเส้นมันก็ลวกน้ำดีเลยครับผม เส้นน่าสิแบบเหนียวนุ่มมากเลยแหละ
เฮ็ดเป็นแห้งกันนะ
สิ้นหมูป่ะครับนี่
แม่นค่ะ แบบบ้านเฮาอะเนื้อจะมีคนบ่ค่อยกินก็เลยบ่เฮ็ด ถ้าเฮ็ดมันต้องตั้งสองหม้อ
อืม
ก็เลยเป็น บ่เฮ็ดไปเลย
เจียวมาแล้ว โอ้เหนียวนุ่มมากเลยเส้นเบิ่งกระหูครับผม
ใช่ นี่คือมือเลยนะ
ครับ เหลียงแห้ง
ซีอิ๊วดำปะค่ะ
ใส่ครับใส่ครับเลย
ใส่แล้วแต่คนมัก
ครับ หอมๆซีอิ๊วสุดยอดครับผม โอ้โหถั่วด้วย ครับแซ่บเลยแหละ โอ้โหหอมๆครับ
เจียว
กากเจียว
ใช่หาหมูบ่ค่อยได้ <laughs> ส่วน
ก็มีผักหยิบเองมีดอกอัญชันพร้อมโอ้โห พริกแบบนี้พร้อมครับผมเด็ดมากเลย นี่ครับผมมีน้ำแบบนี้พร้อม เขาเอิ้นขันบ่ครับบางทีขันแบบงามๆเลยล่ะนี่ครับมื้อนี้สิเบิ้ลสองครับผมแบบน้ำตก แล้วก็แบบแห้งครับผม น้ำซุปให้พร้อมที่เด็ดมีดอกอัญชันครับผม สวัสดีครับผมมาพร้อมลุยครับผม นี่ครับมักแบบมีแห้งครับเป็น ให้ทั่วบักหลายเลยกับกากเจียวใส่ซีอิ๊วดำพร้อม นี่ผักบุ้ง แห้งแต่เขาจะคลุกเส้นให้มันได้เขาต้องใส่น้ำซุปสักหน่อยครับผม ชิ้นเลื่อนดีสุดๆ ครับ ผักเรา เด็ดมากเลย ปรุงรสนิดหน่อยปลา แห้งนี้ปรุงหลายครับเค็ม เพิ่นก็ปรุงให้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับผม ส้ม โอ้พริกแบบสิเผ็ดมากนี่ครับเป็นผงๆเลย ตาลแบบมีแบนเลย เดี๋ยวเรื่องนี้สิบ่มีซอสพริกนะครับผม ครับ ซีอิ๊ว ครับ40 บาท เยอะอยู่ครับผมน่าจะเป็น มีแบบ2ก้อนผมว่า ครั้งแรกครับเห็นป้ายอยู่หน้าร้านน้องเขาแนะนำมานะครับ หอม หอมถึงมีเรื่องครับ เอาคำเดียวให้เบิ่งเลย สิได้ปะ ดูกหมู นี่น้ำซุป จะมาผมเลยอยู่ หอม ถ้าแห้งนี่แนะนำเลยบะหมี่ครับผม เผ็ดมาก พริกนี่รู้เรื่องเลยเผ็ดครับผม ต้องดอกอัญชันครับ 3 ดอกเลย แต่บะหมี่ซ้ำแบบใหญ่ครับผม
มาใหม่อีกถ้วยหนึ่งดู ของเด็กค่ะ มาม่าเด็กอีกถ้วยหนึ่ง
มีราคา12 30แล้วก็40น้ำตกข้นมากครับผม จนมันคักเลยล่ะแบบบ่ติ่งเลยมึงผม สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ ข้นๆ นี่ของโปรดผม ต้องเป็นแบบสไตล์น้ำตก เลือดข้นๆแบบนี้ เทน้ำซุปก่อน แต่นี่เพิ่นเห็นเนื้อมันเต็มๆเลยครับดูนี่ก็ดี แต่มากนะครับที่เด็ดเย็นมันเย็นโดนครับนี่เย็นดีมาก นี่แห้งยาวๆ แซ่บมาก ชอบมากเลยน้ำซุปแบบ เป็นมาผิดงานแล้วนี่ น่าจะเป็นผักอีตูครับนี่ ถืองานอยู่หมดผ้าแล้ว จะแปลกดี พริกนี่สิบ่มีกะปิจี้ให้กินครับผมแต่ว่าบ่มีกะปิให้จิ้ม ไม่ต้องปรุงเลยแซ่บดี ไปอีกหน่อย แต่พริกนี่จะลองครับผมเผ็ดมาก ชึบชึบ เหี่ยลงไปหลายแล้วกิน แซ่บมากแบบนี้ ไอ้ลูกชิ้นสี่ลูกให้เบิ่งเลยในคำเดียว ชิ้นหมู
มาม่าของเด็กเลย
เส้นมาม่าขายดีครับผมน้องเขาสั่งแต่เส้นมาม่าก่อน นิ่มนวลผมว่านักทองดีครับผมกินแล้วแซ่บ มีขาว ตามเลย ร้านนี้อยู่ในซอยครับผมใครอยาก มากอะ เลาะปั๊มครับผม ซอยข้างตลาด แถวปั๊มครับผม ตรงข้ามปั๊ม ตัวนี้ก็70 บาทครับผม แห้ง40ตก30ราคาปรุงไม่อ่ะแซ่บอยู่แล้วตอนมีพริกมีอย่างครบเบิดแล้วในถ้วยตอนแรก กินเลยอะไรครับผมแซ่บมาก สุดยอด สุดยอดครับผมไปนะครับ แปลกแปลกดีครับมีดอกอัญชันมีขันน้ำแบบนี้ นี่แหละเฮ็ดให้ บรรยากาศดีขึ้นครับ นี่ครับเริ่มเห็นแอ่งน้ำกันโอ้สุดยอดเลย แซ่บแซ่บครับผมเผ็ดดี เอาเพิ่นใส่พริกให้ก่อนกันแล้ว โอ่งน้ำกินครับอีสานเอิ้น อันนี้เอิ้นกระบวย ขันเพิ่น